สวัสดีครับ ในการจัดการศึกษาในปัจจุบันนั้น นอกจากโรงเรียนแล้ว ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการจัดการศึกษาก็คือผู้ปกครองและชุมชน ครูต้องรู้สภาพปัญหาต่างๆที่แท้จริง ซึ่งทำให้เกิดการแก้ไขปัญหาของเด็กนักเรียนอย่างตรงจุด
ปัจจุบัน สภาวะเศรษฐกิจและสังคมของคนไทยได้เปลี่ยนแปลงไปตามกระแสโลก ซึ่งได้บั่นทอนคุณภาพชีวิตมนุษย์ในสังคมเป็นอย่างมาก ผู้ที่ได้รับผลกระทบมากก็คือ เยาวชน ที่อยู่ในสถาบันครอบครัวอันประกอบด้วย พ่อ แม่ ซึ่งมีเวลาให้ลูกน้อยลง
บางครอบครัวแทบจะไม่มีเวลาดูแลติดตามบุตรหลานของท่าน ทำให้บุตรหลานของท่านมีพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ ดังนั้นการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการดูแลอย่างเป็นระบบ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเอ็ด จังหวัดยะลา ได้จัดทำโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อสร้างสัมพันธภาพอันดีระหว่างนักเรียนกับโรงเรียน ครูกับผู้ปกครอง ครูและผู้ปกครองได้หาแนวทางร่วมกันแก้ไข ส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน ปัญหาของนักเรียนร่วมกัน อันนำไปสู่การดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
สวัสดีนะครับ วันนี้การเยี่ยมบ้านวันแรกของสวัสดิการนักเรียน วันที่ สิบสอง วันอังคารกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เป็นบ้านหลังแรกของนักเรียนที่อยู่ตามหมู่บ้านท่าธง
วัตถุประสงค์ในการจัดโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียนในครั้งนี้ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างครู ผู้ปกครองและนักเรียน เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาลดปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับนักเรียน เพื่อให้ครูนักเรียนและผู้ปกครองให้มีความใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น เพื่อนิเทศกำกับการติดตามและส่งเสริมการดำเนินงานระหว่างครู นักเรียนและผู้ปกครองให้ดีขึ้น เพื่อสร้างความเข้าใจระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครองให้ตรงกันในการดำเนินงานของโรงเรียน
Mata. Malam ni. Abah abah ni jangan. Ah, mak, mak ada mak. Ada ada. Ni mak ni. Ah.
เพื่อให้ครูและผู้ปกครองได้แลกเปลี่ยนความคิดในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ครูได้รู้สภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน ซึ่งจะได้ข้อมูลในการจัดการเรียนการสอนต่อไป
Bagus lah.
Ha.
Lepas tu meziarah uh, bulan ni.
Ha.
Dia musim-musim lah.
Ha.
Ha.
Apa lah ujung ya.
Ha. Ni meziarah hak biasa.
Hmm.
Kalau meziarah hak sebab lagi sebab saya hak budak ni ha.
เยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับ คือบ้านหลังที่สี่ที่เรามาในวันนี้นะครับ มาถามทุกสุขในครอบครัวว่ามีอะไรบ้างที่ต้องแก้ไขที่ให้โรงเรียนช่วย อ๋อ luar lah. Jadi kana, jadi kana. Kena sakit kana dengan rumah. Ni ah. Ha. Dengan ni, ni cucu ni. Cucu sendiri. Oh. Ayah duduk dengan kalau kelik duduk dengan cik. Ha, duduk sini.
วันนี้เป็นชุดที่หกนะคะที่ได้มาเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านหลังที่สี่ของวันนี้มาเลยค่ะ
แล้วคุณก็เอาขึ้นรถได้หมดเลย
ถึงแม้เหตุการณ์ความสงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงมีความตึงเครียดและสร้างความหวาดระแวงต่อคนในพื้นที่ก็ตาม ในบางพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่สีแดงหรือพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ถึงอย่างไรประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังคงใช้ชีวิตเป็นปกติสุข อาจมีบางครั้งที่ถูกจำกัดในพื้นที่เมื่อเกิดเหตุการณ์ แต่ก็เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนั่นเอง ในการออกไปเยี่ยมพบปะนักเรียนและผู้ปกครองในครั้งนี้ นอกจากได้รับข้อมูลพื้นฐานในเบื้องต้นแล้ว เราได้มีการประชุมวางแผนเพื่อแบ่งเป็นกลุ่มและโซนรับผิดชอบ เป็นไปตามลำดับขั้นตอนที่ต้องได้รับการดูแลแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน ตลอดจนการวางแผนเส้นทางการเดินทางในชุมชนและหมู่บ้าน ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่สีแดง จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรอบคอบ รัดกุม เพื่อความสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย แก่คณะครูที่ออกปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ การแบ่งกลุ่มและโซนในการเยี่ยมบ้านนักเรียนในครั้งนี้ ได้แบ่งเป็น หก กลุ่มย่อย โดยจัดตำแหน่งพื้นที่เส้นทางบ้านนักเรียนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ภายในตำบลเดียวกัน จากในอำเภอเป็นนอกอำเภอ จากในจังหวัดเป็นต่างจังหวัด โดยเน้นถึงความสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัยเป็นลำดับแรก ในการจัดโครงการได้ยึดองค์ประกอบในการขับเคลื่อนเป็นสามด้านด้วยกัน คือ ด้านปัจจัย ผู้บริหารนั้นเป็นผู้นำในการดำเนินงานร่วมกัน วางแผน กระบวนการ งบประมาณ บุคลากร ซึ่งมีความเกี่ยวข้องโดยตรงจากภายในและภายนอก การมีส่วนร่วมในภาคชุมชน ผู้นำชุมชน ผู้นำในท้องถิ่น ตลอดจนผู้ปกครองนักเรียนในพื้นที่บริการของโรงเรียน
นะครับนอกนั้นนะครับ การสอนด้านอาชีพสำคัญมากนะครับที่นี่บางคนการเรียนอาจจะได้ไม่ดีมาก
ส่วนวันศุกร์วันเสาร์ นะครับนักเรียนกลับไปก็ให้ทำความดีกลับบ้านไปละหมาดพอกลับไปบางคนอยู่โรงเรียนมีการละหมาดพอกลับบ้านไม่ละหมาดไม่ได้เราต้องละหมาดนะ
การสร้างสื่อเครื่องมือและนวัตกรรมที่ใช้ในการดำเนินงาน การประชาสัมพันธ์ถือเป็นส่วนหนึ่งในด้านปัจจัย เพื่อเป็นข้อมูลในทุกภาคส่วน ให้มีความเข้าใจที่ตรงกัน และสามารถดำเนินงานหรือกิจกรรมในแนวทางเดียวกันได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องยิ่งขึ้น ด้านกระบวนการ มีการร่วมประชุมแต่งตั้งคณะบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ร่วมดำเนินงานและติดตามแผนที่ได้วางไว้อย่างชัดเจน มีการเก็บข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนในพื้นที่บริการของโรงเรียนได้อย่างครอบคลุม โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองนักเรียนเป็นอย่างดี
เดี๋ยวเรามาชมพังๆนะครับผู้ปกครองไม่อยู่มีแต่ลุงนะครับ ได้เราเข้าไปสอบถาม ได้
Oh, itu jadi molek. Pada rumah itu tolong bahasa ingin bahasa Malaysia lah. Ni aku lah. Ha, boleh. Ha, kalau baru, ha, kalau dulu lah.
Hmm.
Hak yang rasa eh, kami dia pilih lah. Ha,
Ada ya tiga orang.
ya, ya, tak. Ha, tiga okey. Hang ini hak yang.
Ini yang belum.
Oh, tolong.
Hmm.
Ha.
Kata orang.
การติดตามผลโดยการประสานความร่วมมือในด้านต่างๆ เช่น งานแนะแนวโรงเรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องของทุกฝ่าย ส่งผลให้นักเรียนมีขวัญกำลังใจที่ดี เข้าใจหน้าที่บริบทของตนเองได้มากยิ่งขึ้น อีกทั้งได้รับการดูแลจากครูประจำชั้น และครูประจำเรือนนอนได้อย่างใกล้ชิด เสมือนพ่อแม่ที่คอยเป็นผู้ให้และผู้รับ สร้างความอบอุ่นให้แก่นักเรียน เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันและกันระหว่างนักเรียนกับครูได้มากยิ่งขึ้น การจัดทำรายงานผลการเยี่ยมบ้านนักเรียน เป็นรายงานผลการดำเนินงานที่ได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์และนโยบายของโรงเรียน เพื่อเป็นข้อมูลในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน รายงานผลการดำเนินงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ อันนำไปสู่การวางแผน การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนต่อไป โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียนในครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ได้รับข้อมูลของนักเรียนอย่างที่แท้จริงเท่านั้น เราได้รับถึงความรู้และรายละเอียดสำคัญมากมาย ด้วยการลงในพื้นที่จริง รับทราบข้อมูลเรื่องราวและประสบการณ์โดยตรงทำให้ทราบถึงรายละเอียดการแก้ปัญหาอย่างตรงจุด ไม่เฉพาะแค่ใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้น หากแต่ทุกคนทุกฝ่ายที่ต้องร่วมมือกัน โดยเฉพาะครอบครัว หน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และโรงเรียนถือเป็นเสาหลักสำคัญในการบริการสนับสนุนแก่นักเรียนเหล่านี้อย่างเหมาะสม และจริงจังมากขึ้น โดยเฉพาะนักเรียนที่ยากจนมากเป็นพิเศษ นักเรียนที่ไม่ได้รับการศึกษาอย่างที่ควรจะได้รับ นักเรียนในโรงเรียนที่นี่จะได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากโรงเรียนในด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ให้ความสนใจในกิจกรรมต่างๆ มากมาย ด้านการทำเกษตรกรรม การเลี้ยงไข่ไก่
การเลี้ยงไก่ไข่ ไก่ของเรามีทั้งหมด สี่ร้อย ตัว การให้อาหารก็คือเราจะให้ช่วงเช้าและตอนช่วงเย็น และเราก็จะเก็บไข่ในช่วงตอนเย็นค่ะ ไก่ที่ได้วันละประมาณสาม สามร้อยฟองค่ะ
ส่วนไข่ที่ได้เราจะส่งไปสหกรณ์โรงเรียนค่ะ
ในส่วนการเลี้ยงเป็ดไข่ การให้อาหารก็คือจะเอาเศษอาหารจากโรงครัวมาเลี้ยง การให้ไข่ก็คือจะให้ไข่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ฟองต่อวัน กำไรการเลี้ยงเป็ดจะกำไรมาก เพราะเราใช้ส่วนเศษอาหารที่เหลือมาใช้ การเลี้ยงแพะเป็นสัตว์เศรษฐกิจของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะส่วนมากชาวบ้าน ละแวกใกล้เคียงก็คือจะเน้นการใช้แพะเป็นส่วนมากในการประกอบพิธีต่างๆ การเลี้ยงแพะก็คือต้นทุนต่ำ ส่วนมากจะให้อาหารพวกอาหารหยาบก็คือได้แก่หญ้า ใบไม้
สัตว์ที่ว่ากินเนื้อนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการเลี้ยงเลี้ยงบนน้ำจืดนี่เราจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับเทอมหนึ่งสองเทอมเทอมที่หนึ่งก็กลุ่มนี้เทอมที่สองกลุ่มนี้เทอมที่สามกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นให้อาหารแต่ละวันแต่ละวันเราจัดเป็นเป็นเป็นวันๆ
ด้านคหกรรม ได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดยะลา ในการเพิ่มพูนการเรียนรู้เพื่อต่อยอดต่อไปในอาชีพที่ตัวเองเลือก ด้านอุตสาหกรรม สำหรับเครื่องยนต์ขนาดเล็ก และจักรกลเล็กที่ใช้ในชีวิตประจำวันสามารถบำรุงซ่อมแซมได้ด้วยตัวเอง ด้านนาฏศิลป์ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียน ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานภายในและภายนอก ได้รับเชิญร่วมงานกิจกรรมการแสดงทั้งภายในและภายนอกสถานที่ สร้างความภาคภูมิใจแก่นักเรียนและโรงเรียนเป็นอย่างยิ่ง กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนในครั้งนี้ ถือเป็นกิจกรรมสำคัญยิ่งในระบบดูแลนักเรียนเป็นอย่างมาก เพราะถือเป็นการทำความเข้าใจถึงบริบทปัญหาพื้นฐานของนักเรียน ทั้งสภาพปัญหาพื้นฐานของครอบครัว ภาวะจิตใจของนักเรียน อันนำไปสู่การแก้ปัญหาร่วมกันระหว่างผู้ปกครองกับโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับการดูแลที่ถูกต้องและเหมาะสมต่อไป ขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินงาน คณะกรรมการสถานศึกษา คณะผู้บริหาร คณะครูที่ปฏิบัติการลงพื้นที่ทุกท่าน หากมีข้อสงสัยพร้อมเสนอแนะ สามารถติดต่อและสอบถามรายละเอียดได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ